สวัสดีครับ มาพบปะกับพี่น้องคือเก่าเนาะมื้อนี้ ทนงค์ channel มาแล้วเช่นเคย ห่างพี่ห่างน้องมาสองสามมื้อ โอ้ย <laughs> คือเก่าพี่น้อง ยากคือเก่า โอ้ย บ่อยากพากย์ มื้อนี้ปิ้งปลาดุก <coughs> ปิ้งปลาดุกพี่น้อง บองแจ่ว โอ้ บ่ได้พบปะพี่น้องหลายมื้อ บักเขือคืนก็หลายอยู่ หังบ่มีเวลาเนาะพี่น้อง มาก็อยากเฮ็ดงาน เอ้า มีหยังก็กินกันไป มายาย ก็มา นั่งข้างๆ กันนี่ เอ้า อยู่กับยายมาตั้งแต่เด็ก โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้าวกองบักใหญ่พี่น้อง ขาวจืนพาน
ดีพี่น้อง ปิ้งปลากับบองแจ่ว
ตำแจ่วใส่ครก <laughs> หนาวพี่น้อง หนาว โอ้ย หนาว ยาวหนาวไกลอีหลีปีนี้ มา ทนงค์ channel พบปะพี่น้องคือเก่า ถึงสิบ่ทุกมื้อกะ มันยากก็ไปตามมันยากเนาะพี่น้อง มื้อวานนี่ก็ 4 โมงกว่าๆ จั่งมาฮอดบ้าน มื้อก่อนก็คือกัน ไปเฮ็ดธุระเกี่ยวกับเอกสาร มันก็เลยบ่ได้นั่นกับพี่น้อง เอ้า กินปิ้งไก่เนาะ ปู่ย่ามื้อนี้ เอ้า เอากินทั้งข้างลูกหลานนี่ละ กินไก่นั่งกินนำลูกนำหลาน โอ้ย บองแจ่วพี่น้อง มื้อนี้ก็ปิ้งปลาปิ้งตับไก่ แซ่บคือเก่า มื้อนี้บ่มีผักหนอกเนาะพี่น้อง ผักหนอกบัวบก ใบบัวบก แถวนี้บ่มีคือเก่าแล้วพี่น้อง ไปกินของตลาดเขาเจ้าหามาขาย ยากหลายพี่น้องเอ้ย เขียวก็ลา มันไม่ได้เก็บ <laughs> มาฮอดยายก็ปิ้งปลา ผมก็หดต้นไม้ เพิ่งย่างเข้ามาพี่น้อง โอ้ เขียวอ่อน กินดิบบ่ได้มันหึ่น โอ้ แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย ทีละ กินก็แม่นแซ่บ แนวกิน กับแจ่วกับจูไป แซ่บคือเก่า <laughs> ปลาก็หากินบ่ได้พี่น้อง หนาว ลงน้ำบ่ได้ แซ่บ ซื้อกินอย่างเดียว มันมีพริกหน่วยเนาะ ปลาดุกเลี้ยงคือเก่าพี่น้อง มื้อใดก็ได้ โอ้ย ปลาตลาดก็บ่มาขาย ลาบเหนียวปลาตองมึง กินเลย แซ่บคือเก่า มื้อนี้คือสิบ่ลมพี่น้อง มื้อวานนี่ โอ้ย แซ่บทุกมื้อเนาะ
ลองไปแซ่บอยู่
กินโดนนี่กินแซ่บเนาะ ผักชีก็บ่ได้เก็บ
ข้าวเหนียวคักเหนียวเนาะ ข้าวเย็น น้ำก็บ่แหลกพี่น้อง เหนียวหลาย แจ่วปลาแดกเด้นี่ บ่แม่นลาบนี่จะกุ้ยเอาจั่งใด
กุ้ยเลย
เงือดหลาย
แซ่บแฮง
บองปลาแดกพี่น้อง ว่ามันสิจ้ำบ่ กุ้ยเอา
มันสิบรรยายบ้าจั่งใดเนาะ แซ่บโพดเลย โอ้ คุยแจ่วปลาแดกพี่น้อง บัดเนี่ย มันมีหัวกระจายข่าวอยู่ เว้าใส่ไมค์หมดแล้ว <laughs> แซ่บหลาย บ่มีก็เลยบ่ได้เว้า
ปิ้งปลาดุกมันปิ้งกลมมันแซ่บ บ่คือแผ่ เฮาแผ่นี่มันบ่ปานใด แต่ว่าถ้าปิ้งกลมๆ สิมันแซ่บ
แซ่บหลาย แซ่บโพดเว้ย
ต้องปลาแดกแซ่บอีหลี นี่ปลาแดกน้อยใช่ไหม ปลาแดกน้อยก็ซื้อมาเลย เอาลงใส่นี่ มื้อนี้มาบองแจ่วเลยแซ่บนะ หอม สมโอ้โห
เอ้า ลาพี่ลาน้องหรือเปล่า ลืมข้าว ข้าแซ่บ
โอ
จะกิน้อย่างเดียวพี่น้องมื้อนี้
กินกับพี่น้องเอ้ย น้ำก็ได้ อิหยัง ตับไก่บ่ หัว โอ้ย ต่าง
โอ้โอ้ โอ้ บ่ได้ไว้ใจว่าคนแซ่บมันแซ่บตั้งแต่พื้น บ่ได้ถ่าไผอยู่ ผิดแต่บ่ได้ผักนำพี่น้อง ว่ามันจะผู้เฒ่าอยู่นำกัน คันเฮ็ดอันหนึ่งแล้วก็บ่อยากใส่ ก็มันเมื่อยมันล้า มีหยังก็กินไป แซ่บคือเก่า คุยฮอดแจ่วปลาแดก <laughs> มันธรรมดาอยู่พี่น้องเด้อ ยังไม่ครบทีมก็ลวกบักเขือคืนอ่อนแล้วเนาะพี่น้อง นี่ผักหนอก ผักจรวดที่ยังมันเกิดเอง นำไฮ่นากินกับก้อย เราจะบ่ได้สิเอิ้นจั่งใดเนาะพี่น้อง ครับ นี่ยามันหลาย มันไปหากินแบบเก่าๆ ว่า แซ่บปานนี้สิร้องเพลงหยังดีวะ ปิ้งปลาตัวเดียวเนาะพี่น้อง ปิ้งจักหาบตาหนึ่ง ฮะ ลาพี่ลาน้องเฮา ยายสองคน เจียงอุดสุด จะสวยเป่ากับยังเจ้าปลาแดกคุยกิน เอ้า สวัสดีครับ ลาพี่ลาน้องแล้ว